สวัสดีครับมาพบกับช่องช่างยนต์สไตล์บ้านๆนะครับในคลิปนี้ก็มาเบิ่งกับ Nissan Almera นะครับผม คันนี้เนาะ ก็มากับอาการนะครับ อ่าสตาร์ทอยู่ดีๆรอบเดินเบากระดับไปนะครับผม ก็บ่รู้กันว่าเป็นเพราะหยังนะครับก็คืออาการของเขาก็สตาร์ทสักพักเสียมันบ่ล่ะ มันกระดับไป เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้เบิ่ง ตอนนี้เครื่องเย็นนะครับรอบแรกขึ้นสูงนะครับ เครื่องเย็นอยู่น้ำยำมือเสานะครับ ก็คือ อ่า เครื่อง ฮ้อนๆน่ะจะจะดับเร็วนะครับ ก็คือ ไฟเครื่องรูปไฟเครื่องกับโชนะครับผม รูปไฟเครื่องกับโชนี่เนี่ยเริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้ว อีหยังกับโชนะครับ เวลาเฮา อ่าเอาไปแลนนึงเสีย ก็บ่มีหยังนะ แต่ว่ารอบเดินเบาเนี่ย จะมีปัญหานะครับผม อ่า มีปัญหาใน ยูเซอร์อ่า ก็จะ drop ลงไปนะครับรอบตกตกตกแล้วก็ดับไปเลยนะครับผม เดี๋ยวมาลองเข้าเกียร์บ้างนะครับ ดับไปแล้วนะครับ เป็นเพราะสาเหตุยังก็บ่รู้กัน นี่นะครับ นี่อาการ รอบนิ่งนะครับ นะดับแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้ อาการนี้เบื้องนะครับ อ่า ผมก็สันนิษฐานว่าลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยสกปรกนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อสกปรก อ่าเฮ็ดให้รอบเดินเบาเฮ้าเนี่ยมีปัญหานะครับผม เดี๋ยวผมจะถอด อ่าลิ้นปีกผีเสื้อออกมาเบิ่งนะครับ อ่ะผมก็ได้เลือก มาเบิ่งแล้วเนาะลิ้นปีกผีเสื้อก็รู้สึกว่าสะอาดอยู่เหมือนหัวกะลางมานะมั้ง สะอาดกริบเลยนะครับ เราที่นี่ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ เป็นหัวเทียนนะครับ หัวเทียนกับสภาพประมาณนี้นะครับ เหมือนหัวเทียนบอดแหละมันดำคักขนาดนี้นะครับ เข้าคายหัวเทียนบอดนะครับคือว่าเป็นหัวเทียนที่มัน ดำขนาดนี้ก็บอดแล้วครับ ก็เลยเปลี่ยนออกเลยนะครับ สามหัว สภาพก็ ดำคักนะครับ สภาพก็คือแบบว่าการเผาไหม้บ่ดีแหละมันดำประมาณนี้ การจุดระเบิดบ่ดีนะครับ คือคือ อ่ามีอิหยังก็ น้ำมันตกค้างอะเนาะมันเลยดำ ดำเป็นสีประมาณนี้นะครับ ก็คือตีไปเลยว่าหัวเทียนบอดนะครับหัวเทียนที่มันมีปัญหาละหัวเทียนจ่ายไฟบ่แรงนะครับ การที่เขาเปลี่ยนถอดหัวเทียนมาเปลี่ยนเนี่ยเขาก็ได้เลือกออกเบิดเลือกออกเบิดเลยนะครับ เลือกออกประมาณนี้นะครับถอด อ่าท่อไอดีออกนะครับเขาควายไอดีอยู่นี่นะครับชึบปึ๊บเนี่ยถอดออกเลย ถอดถ้าเขาบ่ถอดกะ เปลี่ยนหัวสุดท้ายบ่ได้นะครับเปลี่ยนหัวสุดท้ายบ่ได้ หัวนี้อาจจะเปลี่ยนได้นะ นะครับ เปลี่ยนหัว สูบที่หนึ่งนะครับ สูบหนึ่งสูบสองสูบสามนะครับเปลี่ยนสูบหนึ่งบ่ได้นะครับเขาก็ต้องถอดเขาควายออกนะครับเอาควายไอดีนะครับ เออ ท่อไอดีอยู่นี่นะ อ่าเราจะเอินแบบได้กระสร้างนะครับคือมันจะมีท่อไอดีคอมอยู่นี่เนาะ คอมอยู่นี่เขาก็ถอดออกนะครับ ส่วนพวกค่อยเนาะ พวกค่อยนี่ก็เบิ่งอ่าจากสายตากะ สภาพดีนะครับบ่มีห้อย หัวของไฟนะครับบ่มีห้อยอ่าแลบของประกายไฟ ถ้าเกิดมีอันแลบไฟไฟเนี่ยมันก็ที่ผมสังเกตเห็นกันมันก็ที่มีขาวๆงอกๆออกมานะครับน้ำพวก ช่วงนี้นะครับ มันมักจะออกช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับ เออถ้าออกช่วงนี้นี่ก็ลงลงเครื่องลงกาวนะครับก็ที่เฮ็ดรถสะดุดได้นะครับ ส่วนตัวค่อยเองนะครับผม แต่ตอนนี้ก็คือเฮาเห็น สภาพหัวเทียนเนี่ยครับที่มันมีปัญหานะครับเฮาก็เลยต้องจัดการ เปลี่ยนออกนะครับ หัวเทียนของอาเมล่าอันนั้นอ่าของอาเมล่ากะ นี่เลยนะครับซื้อมาเขาว่าของแท้นะครับผม Nissan เลยมันเห็นมัน ตีโลโก้เป็น Nissan เลยนะ เออนั่นเห็นปะ ตีโลโก้เป็น Nissan เลยนะครับของเนโซ หัวละห้าร้อยนะครับ ซื้อมาหัวละห้าร้อย นี่นะครับ หัวเทียนก็ค่อนข้างจะแพงแน่หน่อยนะครับสำหรับแบบ ที่ยังรถรุ่นเก่าๆก็จะว่าแพงดอก ไอ้พวกนี้มันจะเป็นหัวยาวๆเนาะหัวยาวจักหน่อยเห็นบ่ล่ะ แล้วก็เป็นหัวเข็มนะครับ เออ นะครับ หัวละห้าร้อยนะครับ นี่เลย ของ ของเลนเลนโซ่เพื่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะการเปลี่ยนนะครับ สามหัวกับตอนหลังหัวละห้าร้อยกับพันหาเนาะ มันเปลี่ยนยากนะพวกเนี้ยเปลี่ยนยากเขาก็เอาของดีๆซะเลยนะครับ ตะกี้อ่ะแต่ช่วงที่มันออกไม่ใหม่ๆนะรถที่ออกไม่ใหม่รุ่นเนี่ยที่ผมจำได้นะหัวละหัวหนึ่งอะแพงกว่านี้นะ หัวละเจ็ดร้อยเลยนะ ที่มันออกไม่ใหม่ๆนะ ไอ้พวกสามสูบเนี่ยที่ผมจำได้นะ หัวเทียนเนี่ยหัวหนึ่งหัวเจ็ดร้อยนะ เจ็ดไปร้อยนะมั้งที่ที่ที่ผมจำได้เนาะ ของแท้เนาะ อันนี้ก็หัวละห้าร้อยนะถือลงไปเนี่ย นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะกันเปลี่ยนออกแล้วก็มาเบิ่งกันว่าอาการไอ้ที่มันเป็นเนี่ยมันจะหายบอนะครับ มันที่จบบอนะครับ เพราะว่าผมสันนิษฐานเบิ่งแล้วนะก็คือเป็นลิ้นปีกเชือหรือเปล่าลิ้นลิ้นปีกผีเสื้อหรือเปล่าที่มันสกปรกกันเนาะ แต่ที่ไหนได้มาเปิดเบิ่งแล้วก็คือลิ้นปีกผีเสื้อก็ สะอาดดีเพิ่งล้างมานะครับเพิ่งเขาเพิ่งล้างมา ทีนี้ผมก็เลยมาเช็คบนหัวเทียนนะครับ หัวเทียนกับสภาพที่แบบดำคือกังเลยนะครับก็ ผมก็สันนิษฐานไปเลยว่า เป็น หัวเทียนนะครับ เพราะว่าเขาต้องไล่เป็นจุดๆไปเนาะ สาเหตุที่รถเนี่ย อาการแบบนี้รอบเดินเบาเนี่ย ที่มันเป็นแบบนี้นะเอาก็ไล่ตามจุดๆไปนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าเปลี่ยนหัวเทียนแล้วบ่หายนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนแล้วบ่หาย ทีนี้เขาก็มาเบิ่งหัวฉีดกัน แต่ว่านี่ผมเป็นหัวเทียนแล้วก็จะประกอบใส่นะครับ มันจะหายบอนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวมาสรุปกันตอนที่ผมประกอบเรียบร้อยเนาะเราไปไปล่องรถกันนะครับ ว่ามันจะหายบ่หายนะครับ ผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ กับ Nissan Almera นะครับผม เชวาประกอบเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวมาลองสตาร์ทแล้วก็ มาเบิ่งอาการกันนะครับว่า จะจบหรือไม่ครับ เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ กับอาการที่แบบว่าบูบดับไปเลยนะครับ ผมรอบเดินเบา มา มาเบิ่งกันครับผม มา มาสตาร์ทเบิ่งนะครับ ฟุบ สตาร์ทง่ายนะ รู้สึกสตาร์ทง่ายขึ้นนะครับผม รอบที่แล้วนี่ อ่าสตาร์ทลากยากไปหน่อยนะครับ รอบนี้สตาร์ทเปลี่ยนพอเปลี่ยนหัวเทียนแล้วเนี่ยสตาร์ทรู้สึกง่ายขึ้น รถติดเร็วขึ้นนะครับ ตะกี้นี่ลากรอบจักหน่อยนะจืดๆๆๆกว่าจะติดขึ้นมานะครับผม อันนี้สตาร์ท ง่ายแล้วก็ เหมือนรอบนิ่งๆจักหน่อยนะครับ รอบนิ่งอ่ะ อ่า ตะกี้เนี่ยเนาะจังหวะที่แบบว่าสตาร์ทขึ้นใหม่ๆเนี่ยบางจังหวะเนาะ มันจะมีไฟลูกเขียวๆอ่าขึ้นอยู่หน้าบ้านนี่แหละ นะครับ แบบว่าเหมือนแบบรถมันมีปัญหาเนาะ มันจะก็คือ อืมก็ดีนะครับ เหมือนจะดีนะครับ เดี๋ยวลองใส่เกียร์กัน คือโอเคนะผมว่า เดือนหน้า โอเคนะ หายนะ หายครับผม ลองสตาร์ทมันสักพักนะครับ เดี๋ยวรถไปแล่นเบิ่งกันนะครับ เอารถไปล่อง อ่าแล่นเบิ่งข้างนอกนะครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวมาสรุปอีกรอบนะครับผม อันนี้รอบนิ่งอยู่นะครับ ในจังหวะนี้นิ่งๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันอีกรอบครับผม หลังจากที่เรามาลองมึงขับเบิ่งนะครับ โอเคครับเร่งดีขึ้นเร็วนะครับ รอดเดินเบาก็ใส่ได้นะครับผมบ่มีหยังบ่มีสะดุดบ่มีการว่าสิดับกลางคันนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เปลี่ยนหัวเทียนออกนะครับ ก็งบก็สูงแน่หน่อยเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ พันห้านะครับ <laughs> หัวละห้าร้อยนะครับ แต่ว่าเฮ็ดแล้วก็จบนะครับผม นี่ก็ขับไปยาวๆเลยนะครับ ก็เปลี่ยน อีกที่ก็นู่นแหละรถรู้สึกว่า อ่ามีอาการมีการออกอาการนะครับ เอาค่อยเปลี่ยนอีกรอบนะครับผม การแซงการ เร่งนะครับรอบก็มาเร็วนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบ ไว้ประมาณนี้ครับผม จบคลิปไว้ประมาณนี้ครับ การที่เฮา อ่าเฮ็ด Almera นะครับ ที่เครื่องสะดุดดับกลางคันนะครับผม ในคลิปนี้ก็ถึกใจได้ครับผม กดยกโป้กดติดตามสั่นกระดิ่งนำครับ เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผม ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ